สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมมา สวัสดีนะครับ ยามเช้าใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ที่กุรังอุบลสายัณห์ซาวด์นะครับ ถึง ห่างหายไปโดนกับคลิป ของสันต์ซาวด์ ชาแนลนะครับ ผม ช่วงที่ผ่านมากะ ยุ่งยากครับ กับการเต็มเวทีโอ้ยบ่มีเวลาหอดมาถ่ายคลิปครับ ก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับให้ FC ให้ผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับ มื้อนี้บ่มีงานครับผมนะครับ วันนี้ไม่มีงานมื้ออื่นบ่ครับ จังสีมีงานอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับกับหมอลำซิ่งกับโจสกรินกับ ธิดาดาวดวงใหม่กิ่งธิดาดวงใหม่นะครับกับบนสายซาว1997ออนทัวร์2ครับ <coughs> นี่ครับ งานก็เงียบช่วงนี้ก็ เดือนตุลาก็บ่ทันหลายปานใดแล้วครับรถ ก็จอดเต็มโกดังคือเก่าครับผมเนี่ยครับ นะครับก็ฝากไว้เนี่ยสำหรับอุบลสายัณห์ซาวด์1997ครับ บริการเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์นะครับรถแห่ปีนี้เขาเหลืออยู่คันเดียวนะครับเพราะว่าเอาไปรื้อ ปิดรื้อออกหมดแล้วเอาไปเฮ็ดรถมาใส่ตู้มาแลนนะครับ ใส่ตู้ไปละคันหนึ่งนะครับ อีก2คันยังไม่มีตู้ใส่อีก2คันเอาไปทำ เป็นตู้ลำโพงไฮดรอลิกนะครับที่ชลบุรีนะครับก็รอติดตามชมนะครับจะไปวงไหล สำหรับไฮดรอลิกนะครับซึ่งไฮดรอลิกรถระบบไฮดรอลิกเครื่องเสียงเขามีอยู่2คันครับไปกับ วงเสียงอีสานนะครับแล้วก็อีก2คันยังบ่ว่าจะไปวงไหนนะครับเด้อกำลังทำอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่เครื่องเสียงระบบ ตู้เบสก็เป็นวาเทคนะครับเสียงกลางก็เป็น วาเทคเหมือนกันนะครับรอติดตามชมนะครับจะไปกับวงไหนนะครับเนาะ นี่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนี่นะครับ ช่วงนี้เริ่ม ฝนก็เริ่มหยุดตกนะครับเริ่มสิมีอากาศหนาวขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็ ฝาก FC ทุกท่านฝากผู้ชมทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะครับวันนี้อาจฝนสิมา ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงเกี่ยวข้าวกันแล้ว นะครับ วันนี้อาจฝนสิตกมานะครับอากาศเนี่ยเริ่มจะหนาว พอถึงเที่ยงมาอาจจะร้อนนิดหน่อยจังไดก็สู้ๆกันสุขสุขคนครับผม นะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แต่แล้วก็ฝากไว้ครับสำหรับบนสายเศร้า1997เท่านี้บริการเวทีเครื่องเสียงอยากได้เวทีอยากได้เครื่องเสียงชุดหน่อยชุดใหญ่ชุดกลางนะครับรถแห่ภาพยนตร์หรือจะเป็นนักร้องแดนเซอร์นักดนตรีทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ว่าจะ โทร สั่งโทรจองโทร ติดต่อเข้ามาอยากได้ผู้ใดผู้ใดแล้วครับซีเอาเลยครับเนาะ มื้ออื่นจั่งใดก็พ้อกันอยู่ทางที่พุ้นน่ะ อำเภอหัวตะพานเนาะ จังหวัดอำนาจเจริญ กับหมอลำซิ่ง โจ สักกรินนะครับ จิตกิ่งธิราดาวดวงใหม่ กับอุบลสายัณต์ซาวด์ 1997 ครับ ออนทัวร์ 2 นะครับ พ้อกันครับ ว่าสิไปมื้อแลงนี่แหละครับ แต่ว่าโชเฟอร์คาเกี่ยวข้าวอยู่ว่าซั่นนะ ไปมื้อเช้ากับทันดอก บ่ไกลปานใด อ่ะ จากนั้นก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ